สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นครับผม อีกน่าจะ5 โมงพอดีเป๊ะหรือเปล่านะครับ สวัสดีพี่ๆที่กำลังเลิกงานล้างไม้ล้างมือนะฮะเตรียมตัวกลับบ้าน นะครับก็ เอางานหล่อๆนะครับ นะฮะงานสวยๆหล่อๆนะครับ จับจ้าบเลยนะครับเอามา ให้พี่ๆนะฮะรับชมกันนะครับก่อนเลิกงานนะฮะ จะได้มี ความสุขนะฮะในการเดินทางกลับบ้านนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับคุณลูกค้าจากคลองสานนะครับคลองสาน มาเปลี่ยนสเต็ปนะครับจากล้อเดิมนะครับเป็นTE 37สเต็ปยีราฟซิ่งตัวสูง นะครับลำนี้เป็น D-Max Highlander นะครับนะฮะเอางานอมตะ งานอมตะของเราก็เป็น TE งานสติ๊กเกอร์นะครับ ใส่กันทั่วบ้านทั่วช่องนะฮะของแถม ครบนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมท่อไอเสียด้วยนะครับแต่ลำนี้คุณลูกค้าบอกขอยังไม่ใส่นะฮะคุณลูกค้าบอกชอบท่อเดิมมากกว่านะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่พี่ๆนะท่านไหนนะที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางตอนนี้โปรโมชั่นฮะโปรโมชั่น ก็แถมท่อไอเสีย นะครับเป็นท่อออกท้ายได้สีนะครับนะ ฮะ อ่ะ หล่อครับหล่อไหมฮะหล่อไหมฮะ นี่ฮะแบบนี้เลยได้เลยครับพี่ก๊อฟนะได้เลยแวะมาได้ครับแวะมาได้ ขอบคุณพี่ต้นครับผมขอบคุณพี่ต้นพี่ต้นบอกสวยครับผม นะฮะ ก็ อุปกรณ์ของแถมฝาปิดดุมซิ่ง สีแจ่มๆแลมๆแบบนี้มีแถมให้ครับผมมีแถมให้ นะฮะสเต็ปใช้งาน9ครึ่ง10ครึ่งนะครับเข้าด่านได้นะฮะ ไม่ถือว่าล้นทางมากจนเกินไป นะครับผม นะฮะ นี่เปลี่ยนทดแทนยางใหม่ นะครับเปลี่ยนทดแทนยางเก่าพูดผิด นะฮะ นี่เรียบร้อยครับผม แบบนี้เลยอุปกรณ์ของแถม แถมครบจบที่เดียวนะฮะ ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่เพชรฆาตครับแน่อีกลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะฮะ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับพี่ๆนะท่านไหนนะ ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับพอใส่ล้อก็จะออกมาแนวนี้นะครับสเต็ปเดิมหน้าหลังเท่าเดิมไม่ได้เอาลง นะครับ รุ่นนี้ก็ซุ้มล้อจะโล่งๆกว้างๆหน่อยนะครับเป็นสไตล์ของรถตัวสูงเขา นะฮะเห็นล้อเวลชุดนี้ต่างจังหวัดครับ นี่ฮะ ยางไทยดีเซนตินะครับ ยางดีเซนติปี20นะครับจัดทรง ที่ไหน เพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับเพราะวันนี้วันอาทิตย์ขนส่งปิด นะครับผม อันนี้ก็เป็นยีราฟเหมือนกันนะครับ265 60 18นะครับสเต็ปของชุดนี้เป็น9ครึ่งทั้ง4ล้อนะครับออฟ27นะครับ นี่ อ่ะรอครับรอ แจมแรมสวยเลยนะฮะ นี่ ฝากเป็นแนวทางด้วยฝากเป็นแนวทางด้วยนะครับพี่ๆนะท่านไหนสนใจอยากจะได้ TE 37งานสติกเกอร์แบบนี้นะฮะงานแบบอมตะ original เลยนะครับหรืออยากได้เป็นล้อเวลงานเลเซอร์แบบนี้ โชว์ออฟโชว์ขอบเงาเงากันเงาตาแตกใช่พี่เงาตาแตกตาเยิ้มกันเลยทีเดียว นะครับก็สกิดได้เลยนะฮะ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วย นะครับขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ นะคอมเมนต์ต่างๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่มีส่วนร่วม พี่นะท่านไหนสงสัยตรงไหนอยากทราบอะไรตรงไหนแนะนำได้ครับถึงไม่ได้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางกับผมนะครับถ้าอันไหนผมพอจะมีความรู้ตอบได้ผมจะ ตอบให้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับโอเค เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยงั้นเดี๋ยว จบคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆไปแล้วครับสวัสดีครับ